นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าวในการแถลงผลการตรวจข้าวในโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลที่เก็บไว้ 10 ปีที่กระทรวงพาณิชย์ส่งมาให้ตรวจด้านสารเคมีตกค้าง การปนเปื้อนสารพิษจากเชื้อราและคุณภาพของข้าวด้านสารอาหารและอื่นๆด้วยระบบคุณภาพมาตรฐาน ISO IEC 17025 ที่มีความละเอียดแม่นยำสูงโดยผลออกมาพบว่าตัวอย่างข้าวจากกระทรวงพาณิชย์มีเศษมอดที่มีชีวิตอยู่ในจำนวนที่มากกว่าข้าวในท้องตลาดผิดมาตรฐานสินค้าเกษตรด้านวัตถุแปลกปลอมตกคุณสมบัติตามข้อกำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรข้าวหอมมะลิที่ระบุต้องปราศจากแมลงและไรที่มีชีวิตส่วนผลตรวจด้านความปลอดภัยเชื้อราทั้ง 7 ตัวสารอัลฟาท็อกซินสารรมและสารกำจัดศัตรูพืช 250 ชนิดไม่พบสารพิษใดๆ
ข้าวที่เราได้รับการส่งมาจากกระทรวงพาณิชย์มีคุณค่าทางโภชนาการ ก็คือหมายความว่าคาร์โบไฮเดรตไขมันมีแร่ธาตุวิตามินไม่แตกต่างจากตัวข้าวที่จำหน่ายและก็บริโภคอยู่ในท้องตลาดในขณะปัจจุบัน แต่ข้าวที่ทางกระทรวงพาณิชย์ส่งมานั้นผิดมาตรฐานสินค้าการเกษตรในเรื่องของวัตถุปลอมปนสิ่งปลอมปนเกี่ยวกับในเรื่องของเศษซากของแมลงและก็ตัวมอดที่มีชีวิตที่ไม่ควรมีแต่มี
ด้านนายกฤษณะรักใจดีรักษาการผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าหรืออคส.กล่าวว่ายืนยันข้าว2ตัวอย่างที่นำมาส่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เซอร์เวเยอร์เก็บมาจากโกดังจังหวัดสุรินทร์ล็อตในวันเดียวกับที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงตรวจสอบและมีโชว์หุงข้าวกินเพื่อพิสูจน์เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ขณะนี้อยู่ในกระบวนการของคณะกรรมการตรวจสอบและดำเนินการเรื่องของ TOR คาดว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้อคส.จะประกาศจำหน่ายข้าวจำนวนนี้เป็นการทั่วไปซึ่งต้องดำเนินการอย่างรอบคอบที่สุด
ตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการของคณะกรรมการตรวจสอบและดำเนินการในเรื่องของ TOR การประกาศจำหน่ายนะครับ คาดว่าไม่เกินสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ทางอคส.จะประกาศจำหน่ายข้าวในสต็อกจำนวนนี้เป็นการทั่วไปไม่เกินสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ครับผม
ขณะที่นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่าผลทดสอบข้าวในครั้งนี้มีความถูกต้องโปร่งใสจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือทั้งนี้ปัจจุบันมีข้าวจากโครงการรับจำนำข้าวเหลืออยู่ทั้งหมด2คลังจำนวนกว่า 15,000 ตันคิดเป็น 145,590 กระสอบวาสนาตระเกตรายงาน